มาครับผมคุณผู้ชมครับสายฟรี full team ครับผมหรือว่า full team ลิเวอร์พูลของเราครับ EP นี้ครับผม EP ที่ 14 ละทุกคนแต่เดี๋ยวผมจะมีเรื่องมาแจ้งหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับทีมนี้ครับทีมนี้ผมจะให้จบซีรีส์ EP ที่ 15 นั่นหมายความว่า EP นี้ EP หน้าจบเรียบร้อยครับผมนะสำหรับซีรีส์ full ลิเวอร์พูลของเราครับเอามาครับเดี๋ยวก่อนอื่นรับตังก่อนผมเอาเวอร์จิลฟานไดมาขายนะครับ33,000ครับผมนะรับมาเลยนะครับเงินเราเริ่มต้นเนี่ย 172,000 M ครับเราให้ดูทีมมันก่อนครับผมหน้าตาทีมเนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราซื้อทางด้านของอิโบฮิมาโกนาเต้มานะครับผม boost ต่อให้ 130 แล้วเรียบร้อยทุกคนครับอีกหนึ่งตัวเนี่ยที่ผมจะเสริมนั่นก็คือเวอร์จิลฟานได ผมจะมาแทนทางด้านของโกเมสตรงนี้ครับโกเมสเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่แบบ 200,000 300,000 ที่แบบไม่เก่งเลย นะครับปัญหาหลักของลิเวอร์พูลนะผมว่าเซนเตอร์ถ้าเกิดว่าแบบมีงบมากพอผมว่าเล่นได้อยู่แล้วแหละเพราะตัวมันเก่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบมาเล่นตัวอะไรประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะฮะทุกคนครับสายฟรีผมรู้สึกว่ามันไปต่อน่าจะยากละเพราะด้วยความที่ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนโกเมสน่ะ FP มันจะพอดีเป๊ะๆจะไปเสริมปีกจะไปเสริมกองหน้ามันก็เสริมไม่ได้แล้วนะครับจะไปเสริมกองกลางเนี่ยก็น่าจะได้แค่จอร์แดนเฮนเดอร์สันคนเดียวนะครับขนาดเอเมเรชานเนี่ยผมจะขยับเป็น PFA เนี่ยยังขยับไม่ได้เลยครับแต่ที่จริงอ่ะถ้าเกิดว่าอยากให้รอแบบอัปเดตรอ FP มันมาเพราะ FP เหมือนจะอัพ10ทุกคนครับอันนี้คือเป็นข่าวแว่วๆมานะผมยังแบบไม่ได้การันตีอะไรทุกคนครับแต่ถ้าเกิดว่ามันอัพ10จริงก็ทีมน่าจะไปต่อได้อยู่อ่ะแต่ผมคิดว่าน่าจะนานทุกคนครับและทีมเนี้ยผมรู้สึกว่าผมทำมานานมากๆแล้ว วันแรกที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าวันไหนทุกคนอันนี้คือเอาตรงๆนะคือมันนานจริงๆอ่ะสำหรับ ID นี้ทุกคนครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงฮะสำหรับใครที่แบบเอ้ยอยากดูตัวทำทีมต่อนะสายฟรีปัจจุบันเนี่ยมีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับมีมิลานครับแล้วล่าสุดครับเพิ่งเปิดโหวตไปนะสำหรับซีรีส์ที่จะมาแทนทีมนี้ครับคุณผู้ชมโหวตทางด้านของยูเวนตุสนะครับสำหรับกองเชียร์ยูเว่นะหรือว่าแบบเอ้ยสายฟรี full ยูเว่ที่แบบอยากดูกันเนี่ยเดี๋ยวรอดูได้นะครับเดี๋ยวจะมาน่าจะประมาณสักต้นเดือนผมคิดว่านะตอนนี้คือผมสมัคร ID แล้วล่ะนะครับเริ่ม on มาได้วันที่2ละยังไงใครที่อยากดูก็รอสักประมาณต้นเดือนนะผมน่าจะได้ on สักประมาณ2สัปดาห์แล้วก็นั่นแหละครับตัวนี้จบลงแบบปิดซีรีส์ปุ๊บนะครับตัวนั้นจะมาต่อทันทีนะครับมีอะไรให้คุณผู้ชมได้รับชมกันยาวๆแน่นอนฮะสำหรับคลิปของเราครับทั้งซีรีส์เสียตังค์ด้วยทีม300ทีม600ครับรวมไปถึงสายฟรีครับรวมไปถึงไอ้พวกกิจกรรมนะผมแบบมีเติมกิจด้วยมีแบบรีวิวทีมด้วยคือทุกอย่างคอนเทนต์น่าจะหลากหลายอยู่นะใน channel เราก็ฝากดูหลายๆตัวด้วยแล้วกันนะครับดูตังครับผมนะวันนี้การ์ดหลักๆเนี่ยเหมือนจะมีการ์ดลุ้นบวก8จากกิจกรรมใหม่นะครับผมอะที่จริงจะรอการ์ดคลับอยู่นะกิจกรรมคลับจบไปแล้วหลายวันละทุกคนครับการ์ดยังไม่ได้เลยอะ ผมนี่อย่างงงนะครับทุกคนครับเมื่อไหร่จะแจกก็ไม่รู้นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีคนถามแน่นอนว่าเฮ้ย ID นี้จะเอายังไงต่อนะครับถ้าเกิดว่าเลิกเล่นแล้วอะนะครับผมมีได้หัว3 choice แล้วกันนะครับ1เลยครับผมนะแจกครับ นะครับ2ทุกคนครับน่าจะขายแหละแต่ขายเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะขายราคาไหนเหมือนกันนะสำหรับ ID นี้นะครับ3คือย่อยครับผมแล้วก็เอา M เนี่ยมาทำเป็นคลิปรีวิวคลิปนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเวลามันมีรีวิวทีมแพงๆเนี่ยนะครับมันต้องการ M ใช่ไหมผมจะได้แบบไม่ต้องไปซื้อ ID เพื่อมาทำคลิปนะครับก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะมาทุกคนครับเซตสุดท้ายของเราไปครับตอนนี้เงินเราเนี่ย230,000ครับอ่ะมาดูครับ 250,000 280,000 3ไหมไม่ถึง3ครับ 280,000 กับ 2,000M ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับผมนะตัวที่เราจะเสริมคือเวอร์จิลฟานไดตัวนี้ครับ เป็นตัวที่แบบ stat น้อยจะดูราคาทุกคนครับ 700,000นะครับในตลาด 748,000 สูงนะแต่ผมคิดว่าสักประมาณ 700,000น่ะที่จริงก็โอเคแล้วนะครับตั้งสัก 700,000 ถ้วนอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะโอเคมากๆแล้วทุกคนครับมาดูหน้าตาการ์ดครับผมนะการ์ดหลักๆน่าจะมีใบลุ้นบวก8อยู่ใบนี้ครับทุกคนครับ มีใบอื่นไหมเหมือนจะไม่มีป่ะไอ้พวกลุ้นบวก5เนี่ยจากกิจกรรมคลับนะฮะ login แบบปกตินะบริจาคปกติเลยครับน่าจะใบนั้นแหละทุกคนครับเอ้ยมีใบนี้ด้วยครับ ผมไม่แน่ใจว่าใบไหนมาจากการแจกนะก็นั่นแหละ นะครับยังไงเดี๋ยวเรามารอดูครับหลักๆมี2ใบนะก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็ขออนุญาตเพิ่มการ์ดอีกสัก1ใบฮะสำหรับการลุ้นบวก8ทุกคนครับผมมีตัว CP หรือว่า Star Point เนี่ย นะครับอยู่ประมาณ 150,000ครับ 150,000เนี่ยมันสามารถซื้อใบนี้ได้ นะครับเป็น5-8ครับผมใบนี้ซื้อมาเลยนะครับเอามานะครับอยากซื้อใบนี้มานานแล้วทุกคนครับเหลือตังค์อยู่ 27,000 27,000เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนได้เท่ากับว่าการ์ดลุ้นบวก8ของเราเนี่ยจะมีด้วยกัน3ใบนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันครับการ์ดเบ็ดเสร็จถึงไหม150เกินว่ะ เพราะฉะนั้นติ๊กออกมาก่อนทุกคนครับ ติ๊กออกมาก่อนครับสำหรับใบนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามาจากไหนนะฮะ ยังไงใครที่แบบทราบยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยละกัน นะครับ FALLBTB มาจากไหนอะนะครับ เพราะว่าการ์ดสายฟรีเนี่ยเหมือนจะมีใบนี้ดิที่มันจะมีไอ้พวก BTB อะ จะบอกว่าการ์ดพาร์ท ID นี้ไม่ได้เติมเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ นะครับอยากจะเข้าไปในตัวไอ้นั่นให้เช็คดูอยู่นะครับแต่เหมือนแบบเว็บไซต์มันเข้าไม่ได้นะครับยังไง EP สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมไล่เช็คให้จะได้รู้ว่าเฮ้ย ID นี้ clean นะครับไม่มีการเติมแม้แต่บาทเดียวนะครับ148ใบนะครับไฟเนี่ยยาก แต่แบบไอ้ผู้หลักหมื่นเนี่ยได้ลุ้นทุกคนครับมา ถือว่าแทบจะส่งท้ายแล้วนะทุกคนครับเหลือแค่2คลิป EP นี้14 EP หน้า15จบแล้วครับสำหรับซีรีส์เราครับ แหมก็ถือว่าเดินทางมาไกลนะแต่เดี๋ยวต้องไปดูครับว่า EP แรกเนี่ยลงวันไหนทุกคนครับ148ชิ้นทุกคนครับ หลักหมื่นมีกี่ตัวมาลุ้นกันครับ โอเค อุ้ย 60,000 เช็คเค กุนเด้ครับเดี๋ยวมาดูครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือได้เฮลั่นบ้านแล้วนะครับสำหรับการ์ดสายฟรีครับ ใบนี้จากกิจกรรมคลับคุณผู้ชม 60,000 กุนเด้ครับ มีอูนาว 29,000 จากคลับเหมือนกันครับ คนนี้ 6,000 โอเคหลักหมื่นมี2ตัวครับ จากกิจกรรมคลับทั้งคู่ นะครับส่วนหลักพันก็ถือว่าน่าจะเยอะอยู่ครับนี่ครับ 1,000 1,000 ครับ อ่ะหลักพันกลมๆก็น่าจะประมาณสัก10ตัว โอ้แต่2ใบนี้ทุกคนเซตที่ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณสัก100,000 M อยู่ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าฟันกำไรให้เราได้เยอะพอสมควรครับทีนี้การ์ดหลักๆอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดใบนี้ก่อนนะใบนี้เป็นสปอตไลท์ครับอ่ะเดี๋ยวเปิดทิ้งก่อนครับคุณผู้ชมไป ฮาแลนด์มา <laughs> แต่มันก็ไม่แพงหรอกนะครับมันเป็นบวก1ไง ถ้าเป็นบวก5น่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับทุกคนครับ อ่ะเป็นมาเลเซียครับนี่เลยครับของจริง3ใบนี้ครับผมขอใบนี้ก่อนได้ไหม ผมไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรใครที่รู้อะคอมเมนต์มาได้ครับหน้าการ์ดก็ไม่ขึ้น นะครับจะบอกว่ามาจากกิจกรรมคลับเหรอ ไม่น่านะ แต่นึกไม่ออกแล้วอะทุกคน นะครับยังไงก็ รบกวนพิมพ์บอกหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับการ์ดใบนี้ครับไม่ใช่ว่าผมไปโชคดีเปิดไอ้พวกสปินเหรอไม่ได้ดูด้วยนะฮะ นะครับสำหรับตัวลอตเตอรี่เหมือนกันนะเราแบบไม่ได้เลื่อนดูเนาะ มา หลักๆสัก 20,000 ผมก็เฮแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โหเรียบร้อย โซเล่ครับ1,000 เดียว โอ้แต่ rate แย่ไปหน่อยนะทุกคนครับ6 ถึง 8 ออก6ครับผมขอมาใบนี้ก่อนครับใบนี้จาก Star Point นะครับใครแบบตัดสินใจอยู่นะมันจะมีไอ้พวกแพ็ค 80,000 กับการ์ดมาดูการ์ดครับ5 ถึง 8คุณผู้ชม ขอแบบหลักหมื่นได้ไหม มา ขอทีละใบครับเพราะว่าวันนี้การ์ดน้อย นะครับไฟไม่ไฟ โอเคหลักหมื่นอยู่ วิ่งมาเป็นบาเนก้าครับ 35,000 เฮ้ยผมว่าไม่แย่นะ ไปลองดูได้ครับสำหรับการ์ด Star Point ครับ ออกบวก8ผมก็ happy แล้วครับบาเนก้าครับใบนี้ใบสุดท้ายครับในกลุ่มเนี่ยผมเห็นร่ำรวยกันแบบจัดๆเลยครับ มาดูว่าผมจะมีแววร่ำรวยหรือเปล่า นะครับ 30,000 แบบเมื่อกี้ก็เอานะครับบอกเลยครับสมทบทุนซื้อฟานไดคุณผู้ชม มาครับ สำหรับใบสุดท้ายครับของสายฟรีโอ้แต่สายฟรีวันนี้รวยจัด
Nope.
โอ้โหจัวมาเลยครับเซอร์จิโรเบโต ถ้า8ก็117เซ็งว่ะมาดูผลประกอบการกันสักหน่อยครับวันนี้152ใบทั้งหมดนะครับกุนเด้แพงสุดครับ 60,000 ครับตรงนี้ 90,000 100,000 120,000 130,000 นะผมคิดว่า 140,000 150,000 ทั้งหมดนี้นะ150,000อาจจะได้นะครับนั่นหมายความว่าคลิปนี้เราอาจจะยังไม่ได้เสริมครับแต่คลิปหน้าอย่างที่ผมบอกครับอันนี้ผมอัดประมาณกลางเดือนใช่ไหมครับอีกประมาณสัก14วันหรือ2สัปดาห์เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งครับยังไงก็น่าจะได้เปิดการ์ดจากการันตีด้วยนะเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมสายฟรีครับกิจกรรมนี้เลยครับผมออนมาตอนนี้ครับนี่ฮะวันนี้เพิ่งถึงวันที่14นะยังมีโอกาสเก็บไอ้พวกนี้อีกเยอะแล้วก็ผมจะแลกมาเป็นลุ้นบวก8ใบนี้ไม่ใช่ลุ้นบวก8ต้องบอกว่าเป็นการันตีบวก8ขั้นต่ำ115ครับสำหรับตัว25แต้ม นะครับคลิปหน้าน่าจะได้เปิดนะครับรวมไปถึงหมดยังวะน่าจะหมดแล้วล่ะนะครับเพราะใบนี้เราเปิดไปแล้วเนาะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาฟันกำไรสักหน่อยครับทุกคนครับตัวนี้คุณเด้ผมขายสัก 64,000 แล้วกันนะครับผมลดให้ 2,000 นะครับไปปาดคมๆครับบาเนก้า116 36,000แล้วกันคุณผู้ชม นะครับอูนาวตัวนี้ตัวเดียวในตลาดผมปล่อย 32,000 ไป นะครับเซอร์จี้โรเบโตมีคนรับสูงเหรอไม่สูงว่ะแต่ก็ให้ได้นะเดี๋ยวนะ โอ้โห 40,000 นะถ้า8 40,000 เลยนะแล้วมีคนรับด้วยครับ นะผมโยนให้ได้ครับตัวนี้ตามเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ที่เหลือครับเดี๋ยวนะผมขอดูบัสโซนี่ก่อน อ่ะต้องต่ำป่ะทุกคนครับที่เหลือผมโยนต่ำแล้วกัน ไป นะครับ 37,000 ครับราคาต่ำโยนไปเลยทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับหลักๆก็ต้องรอนักเตะขายออกทุกคนครับถ้าขายออกหมดนี่เลยทุกคนครับก็น่าจะได้ตังค์เยอะอยู่นะเนี่ย ใช่ไหม 60,000 100,000เป็น 300,000 400,000 เฮ้ย 400,000 กว่าเลยครับ อย่าลืมนะฮะเรายังมีโกนาเต้ไม่ใช่โกนาเต้เรายังมีตัวนี้ครับ มีคนรับสูงด้วย ปล่อยไหมล่ะ แต่ยังไงผมคิดว่าน่าจะต้องรอคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปนี้ไม่น่าถึงนะแต่โจโกเมสเนี่ยผมได้มาเกือบ 300,000 เลยนะคุณผู้ชม อันนี้คือจะเป็นการขายขาดทุนนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับจะได้เสริมลูกพี่ใหญ่นะฮะเวอร์จิลฟานไดครับส่วนตัวนี้โห 30% ไม่มีเหรอ ผมไม่อยากใช้40เลยว่ะ คืออย่างที่ผมบอกนะไอ้ดินเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงต่อถ้าเกิดว่าผมจะพังอ่ะมันมีตัวที่ขายแพงกว่านี้อยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ 20% ก็ได้อะนะครับ 17,000 ตรงนี้ครับผมนะอีโบรฮิมาไม่ใช่โจโกเมสครับผมนะ 164,000 M รับมานะครับเบ็ดเสร็จได้มา 450,000 แล้วทุกคนโอ้ร่ำรวยจัดนะครับ รับมาตรงนี้อีกครับผมนี่ครับไอ้ตรงเนี้ยอีก100,000นู่นครับเราจะได้ประมาณสัก 550,000 คลิปหนึ่ง นะครับผมคิดว่า1คลิปน่าจะได้ครับ14วันนะ เพราะว่าคลิปหน้าเรามีของดีเนาะเรามีการลุ้นบวก8ครับเราจะได้ออนตังเราจะได้เก็บสะสมเพิ่มอีก2สัปดาห์ซึ่งผมว่าการันตี นะครับ คลิปนี้ก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับหลักๆเดี๋ยวผมรอให้แบบมันขายออกแต่ที่จริงผมรอคลิปหน้ามารับเลยก็ยังได้นะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้รีบอะไรนะหลักๆต้องออนอีก2สัปดาห์อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอพวกนี้ขายออกนะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามารับกันก็ได้ครับก็ถือว่าเป็นการทำคลิปแบบรวดเร็วทันใจครับ 56 นาทีเท่านั้นเองครับวันนี้ ปกติผมอัดคลิปไอตัวสายฟรีเนี่ยต่ำๆนะ ชั่วโมงหนึ่งยังไงชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV หน่อยละกันนะครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวเรามาปิดซีรีส์กันในคลิปหน้าทุกคนครับ คลิปหน้า EP 15 เราจะได้ปิดกันสำหรับซีรีส์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่ดูให้นะว่าผมเริ่ม on วันไหนเริ่มสมัครวันไหน แล้วก็ on มาแล้วกี่เดือนนะครับสำหรับ ID นี้ครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมในคลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้ยาวเหมือนคลิปก่อนๆหรือคลิปอื่นๆนะ สั้นๆเท่านี้ครับ เปิดการ์ดเก็บตังค์รอเสริมนักเตะคลิปหน้านะครับ